สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด ลงพื้นที่ปฏิบัติงานภาคสนาม การสำรวจผลผลิตมันสำปะหลังโรงงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวิธีตั้งแปลง Crop Cutting ระหว่างวันที่ สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอังคณาพุทธศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด ชัยนาท ได้มอบหมายให้ส่วนสารสนเทศการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจผลผลิตต่อไร่ มันสำปะหลังโรงงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิต Crop Cutting ในจังหวัดลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และชัยนาท ร่วมกับวิธีการสำรวจปริมาณการผลิตด้วยตัวอย่าง หรือ ลิดเฟน ทั้งนี้ นางสาวเก้าก้อยทองรุด ผู้อำนวยการส่วนสารสนเทศการเกษตร ได้ติดตามสถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดของมันสำปะหลังโรงงาน พบว่าเนื้อที่ปลูกมีทิศทางเพิ่มขึ้น เนื่องจากราคาหัวมันสดที่เกษตรกรขายได้ในปีที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดี จูงใจให้ขยายพื้นที่ปลูกจากอ้อยโรงงาน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า สำหรับผลผลิตต่อไร่คาดว่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณน้ำฝนเพียงพอ ประกอบกับเกษตรกรสามารถควบคุมการแพร่ระบาดและกำจัดโรคใบด่างได้ดี โดยใช้ท่อนพันธุ์ดีและไม่มีโรค จึงส่งผลให้ภาพรวมผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับราคาเฉลี่ยเดือนกุมภาพันธ์ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเก้า จากปีที่ผ่านมาข้อมูลที่ได้นำไปประมาณการพื้นที่เก็บเกี่ยว และผลผลิตต่อไร่มันสำปะหลัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปีต่อๆไป